สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานะครับแกะ ที ที เอ็ม ห้า นะครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับผม กดคำว่ารายละเอียดกำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์ กดคำว่ารายละเอียดตรงนี้นะครับ และก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผม โอเคครับ อี พี เอ็ม ห้า เวอร์ชันหนึ่งจุดเก้า สำหรับคนที่ตามหาแอปป้องกันไวรัสไว ป้องกันไวรัสฟรีนะครับ แนะนำแอปป้องกันไวรัสตัวนี้ด้วย มีคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ตามชื่อนี้ใน Play Store นะครับ
จะต้องไปได้กับฉันสักวัน ฉันต้องเจอ ฉันอยู่ก็เธอสิบอกฉันได้ ถ้าไม่ได้เธอคนเดียวที่ตอบได้
โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการกดเปิดนะครับ หรือไม่ใช่สิ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือมันก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็คือให้เรานะครับทำการไปดาวน์โหลดแอปแตกไฟล์มานั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆวิธีการแตกไฟล์นะครับผม ฝากกันด้วยนะ